นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิ
ตติยัมปิ
ธัมมังสรณังคาชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya ยทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังไมติงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิติภุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาถคาถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจาสุทังพัมมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเถปทาขิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมการโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหระหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตเยเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง
พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังคาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายรณังอรหังกุศลธรรมาสมุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอาทิกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวา อิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโร อาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร
ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชาคังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสัญญุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชนุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัชโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเลตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นานาอุนะมะมะอะมะอุมะนะอานะอะมะอะอุอูนะอุมะอะอะอิติมะมะมีมามูลพูนมามีมามะมะนะมะพะทะยะสานุภาวโตยะขาเนวัฏเสนติพิงสนังยัมหิเจวานิยุชันโตราตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุโตตปปังกิจินะปัสสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตังพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเลสวนนุคิโทนะจาคูทังสมาจเรกินจิเยนะวินยุปเรอุปวัเทยุงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกตุราทินทาวายจาทินทาเยจะทูเลวสันติยวิทูเลภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตา ภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปธนาติมันเยทกาทจินะกินจิพยาโรสนาปฏิทสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเชยมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาปพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาปโลกัสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทะอเวรังอสปาตะตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเทยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทินทินจานุปคัมมสีลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังในชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆาสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสารจิจกัมมังอสารจิจกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อ
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย ทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า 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 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก 6 ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกและภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ